Good morning, everyone. Welcome to Learn English with Teacher Pim again. And today, our topic is continue as the comparisons. And today, the lesson is focused on the superlative degree. Let's enjoy. ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กับครูพิมพ์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเนื้อหาของเรานะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของ comparison หรือการเปรียบเทียบเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้อย่างที่ครูพิมพ์ได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ superlative degree นะคะ หรือการเปรียบเทียบขั้นสุดเนาะ เพราะชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของ การเปรียบเทียบขั้นที่เท่ากันขั้นธรรมดานะคะ positive degree แล้วก็ขั้นกว่าก็คือ comparative degree ค่ะ วันนี้เหลือขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อหาจะยากง่ายเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทบทวนความรู้เดิมๆในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ comparison นะคะก็คือการเปรียบเทียบค่ะ โดยการเปรียบเทียบนะคะ เราจะใช้คำคุณศัพท์หรือว่า adjectives ในการเปรียบเทียบนะ adjective ที่เรารู้จักนะคะ ก็มีทั้ง fat อ้วนใช่ไหม แล้วก็ beautiful สวยแบบนี้ หรือว่า small เล็กนะคะ tall สูงอะไรแบบนี้ แม้กระทั่งคำว่า difficult ที่แปลว่ายากนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคำคุณศัพท์ที่เราสามารถนำมาเปรียบเทียบในเรื่องของคนสัตว์สิ่งของและเรื่องอื่นๆนะคะ สำหรับการเปรียบเทียบค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด3ขั้นนะคะ ขั้นที่ 1 ค่ะคือ positive degree ขั้นธรรมดา ขั้นที่ 2 comparative degree ขั้นกว่า 2 ขั้นนี้เรียนไปแล้ว ส่วนวันนี้ค่ะมาอยู่กันที่ขั้นที่ 3 ค่ะ superlative degree นะคะ ก็คือขั้นสุดนะคะ สำหรับ positive degree นะคะ คือการเปรียบเทียบความเท่ากันเหมือนกันของของสองสิ่งเนาะ โดยที่จะใช้คำว่า as อยู่ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะ เช่นในนี้เนาะ Jenny is as tall as Lisa นะคะ ก็คือ Jenny มีความสูงพอๆกันกับ Lisa เลย หรือ Jenny เนี่ยสูงเท่าๆกันกับ Lisa ค่ะ มานะคะสำหรับ รูปแบบที่ 2 นะคะ หรือขั้นที่ 2 ก็คือ comparative degree นะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกับของ 2 สิ่งเช่นเดียวกัน แต่มีการมากกว่าน้อยกว่านะคะ โดยที่ adjective ที่เราใช้ค่ะ เราจะเติม er เข้าไปด้านหลังเนาะ โดยนี่ครูพิมพ์ก็ได้สอนไปแล้วหลักการเติม er นะคะ จาก young เป็น younger อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งจะมีคำยกเว้นอยู่นะคะ ดังต่อไปนี้ที่ครูพิมพ์ได้บอกไปแล้วเนาะ good เป็น better bad เป็น worse far เป็น farther นะคะ little เป็น less และ many คือ more ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ตอนนี้เจนนี่เขาสูงกว่าลิซ่าแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องพูดว่า Jenny is taller than Lisa. Jenny is taller than Lisa นะคะ ก็คือเจนนี่สูงกว่าลิซ่าค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็เข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยนะคะ ในเรื่องของ superlative degree นะคะ superlative degree เนี่ยจะใช้สำหรับการเปรียบเทียบของค่ะที่มากกว่า 2 สิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอันนี้นะมันเป็นขั้นสุด ฉะนั้นเพื่อหาสิ่งที่เป็นที่สุดนะ มันก็ต้องมีของมากกว่า 2 อย่างอยู่แล้วใช่ไหมคะโดยหลักการใช้ของเขาค่ะ เช่นเดียวกันกับ comparative เลยเนาะ ก็คือจะมี subject ตามด้วย verb to be และก็มี adjective นะคะ แต่คราวนี้ค่ะ adjective ของเขาไม่ได้เติม er อีกแล้วนะคะ เขาเติมเป็น est ค่ะ แล้วก็มี the ข้างหน้าด้วยนะคะ การใส่ the เนี่ยบอกความเป็นที่สุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคำเหล่านั้นนะคะ มีตั้งแต่ 3 พยางค์ขึ้นไปเนาะ เราเนี่ยก็จะใช้ most นะ ไม่ต้องเติม est นะคะ เป็น the เหมือนกัน ฉะนั้นค่ะ ข้อควรจำของ superlative ก็คือต้องเติม the ด้านหน้าเสมอนะคะ เหมือนกันกับ comparative นะคะ ที่ต้องมีคำว่า than ตามหลังเสมอเลยนะคะอ้าวงั้นเดี๋ยวเรามาดูหลักการเติม est ด้านหลังกันค่ะ ซึ่งเจ้าตัวหลักการนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับการเติม er เลยนะคะ แค่เปลี่ยนจาก er เนี่ยเป็น est เนาะกฎข้อที่ 1 ของเราค่ะก็คือถ้าพยางค์เดียวเนี่ยเราจะเติม est เนี่ยได้เลยนะคะ การออกเสียง est เนี่ยจะออกเสียงเป็น s s s นะคะ เสียงสั้นเนาะ อย่างคำแรกนะคะที่ครูพิมพ์ยกตัวอย่างมาให้นะ ก็คือคำว่า young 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 นี่ก็คือยังเด็กใช่ไหมคะ เด็กกว่าค่ะ younger younger เด็กที่สุด youngest youngest นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กกว่าใช่ไหม younger than เด็กกว่าใครล่ะ เด็กที่สุด อายุน้อยที่สุดค่ะ ก็ต้องเป็น the youngest the youngest นะคะ อย่างนี้เนาะคำที่สองนะคะคำว่า fast fast เร็วค่ะ เร็วกว่าอีกนะคะ คือ faster faster และเร็วที่สุดค่ะ fastest fastest ถ้าครูพิมพ์นะคะก็จะบอกว่า สุนัขกับแมววิ่งเร็วพอๆกันเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย A cat runs as fast as a dog นะคะ แต่ถ้าเร็วกว่าค่ะ ตัวอะไรดีนะที่วิ่งเร็วกว่าอาจจะเป็นหนูใช่ไหมหนูเนี่ยวิ่งเร็วกว่าแมวอีกเพราะหนีได้ไง ก็จะเป็น a mouse runs faster than a cat นะคะ A mouse run faster than a cat หนูเนี่ยวิ่งเร็วกว่าแมวนะคะ และวิ่งเร็วที่สุดค่ะนี่ fastest นะคะ ก็คือ cheetah ใช่ไหม cheetah เสือชีตานะคะ Cheetah is the fastest animal. Cheetah is the fastest animal หรือ Cheetah runs the fastest. Cheetah runs the fastest แปลว่าเสือชีตาวิ่งเร็วที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วสำหรับตัวที่มี e อยู่แล้วนะคะ เราก็เติม st ข้างหลังไปได้เลยเนาะ เช่นเดิมเลยค่ะ นี่ safe นะคะ safe ปลอดภัยค่ะ safer ปลอดภัยกว่า และปลอดภัยที่สุด safest safest large ค่ะ large คือใหญ่กว้างใหญ่เลยใช่ไหมคะ ใหญ่กว่านั้นอีก larger larger ใหญ่ที่สุดค่ะ largest largest นะคะแต่ถ้าเกิดคำคำนั้นค่ะ เป็นคำพยางค์เดียวนะคะ ที่มีสระตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียวด้วย ก็ต้องไม่ลืมที่จะ double ตัวสะกดก่อนที่จะเติม est ด้านหลังนะคะ เช่นคำนี้เลยคำที่เราคุ้นชินกันมาก big นะคะ big ใหญ่ค่ะ bigger bigger ใหญ่กว่าเห็นไหมคะ double ตัว g เข้าไปนะคะ และถ้าเกิดใหญ่ที่สุดค่ะ biggest biggest นะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่า hot ค่ะ hot ที่แปลว่าร้อนนะคะ ฉะนั้นถ้าร้อนกว่าค่ะ hotter hotter ร้อนที่สุดค่ะ hottest hottest นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะกฎข้อที่ 4 ก็คือ ถ้าคำคำนั้นค่ะลงท้ายด้วยตัว y นะคะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัว y เนี่ยเป็นตัว i ก่อน แล้วค่อยเติม est ค่ะ เช่น dirty นะคะ dirty dirty เนี่ยแปลว่า สกปรกเนาะท่านั้นถ้าสกปรกกว่าก็ต้องเป็น dirtier dirtier และสกปรกที่สุดค่ะ dirtiest dirtiest นะคะ noisy ค่ะคำนี้ค่ะ n o i s y นะคะ noisy แปลว่าเสียงดังค่ะ เสียงดังกว่านะคะ noisier noisier นะคะ แต่ถ้าเสียงดังที่สุดค่ะ noisiest noisiest เห็นไหมคะ ถัดมานะคะในเรื่องของคำที่มีสองพยางค์นะคะ ต่างๆเหล่านี้หรือคำที่มันค่อนข้างจะยาวเนาะเราเนี่ยก็จะใช้คำว่า the most ข้างหน้าเลยนะคะในนี้ค่ะจริงๆแล้วถ้าเป็น comparative เราจะใช้ more ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น superlative ต้องใช้ most แล้ว อย่างคำว่า famous นะคะ famous ที่แปลว่า โด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ โด่งดังหรือมีชื่อเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีชื่อเสียงมากกว่าก็จะเป็น more famous แต่ถ้ามีชื่อเสียงที่สุดเลย most famous หรือ the most famous ค่ะ Worried นะคะ worried คือกังวล เป็นกังวลนะคะ ถ้าเป็นกังวลมากกว่าค่ะ more worried และเป็นกังวลที่สุด the most worried ค่ะ สามพยางค์ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะใส่ the most ด้านหน้าเนาะ dangerous คำนี้คุ้นเคยกันดีนะคะ เพราะว่าอยู่ในชั่วโมงที่แล้วเนาะ แล้วก็มีตัวอย่างประโยคให้ดูด้วย dangerous ก็คืออันตรายค่ะ ถ้าอันตรายกว่านะคะ more dangerous อันตรายที่สุดค่ะ the most dangerous นะคะ expensive ค่ะ expensive แปลว่าแพงนะคะ ราคาแพงนั่นเอง ฉะนั้นถ้าแพงมากกว่าก็คือ more expensive ถ้าแพงที่สุดค่ะ the most expensive นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะ ราคาของทับทิม ทับทิมคืออัญมณีใช่ไหม ทับทิมกับทองละกัน gold ทองเนี่ย ราคาแพงกว่าทับทิมใช่ไหมคะ เราก็จะพูดได้ว่า gold is more expensive than ruby Gold is more expensive than ruby นะคะ ก็แปลว่า ทองคำราคาแพงกว่าทับทิมนะคะ แต่ถ้าเกิดที่แพงที่สุดในตอนนี้อ่ะสมมติเป็นเพชรนะคะเพชรก็คือ diamond ใช่ไหมคะ Diamond is the most expensive อย่างเงี้ยค่ะโอเค เป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกฎข้อสุดท้ายของเรากันนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของคำยกเว้นนะคะ ที่จะไม่ได้อยู่ในกฎก่อนหน้านี้ทั้ง 6 ข้อเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนรูปไปนะคะ เช่นคำว่า good good ที่แปลว่าดีนะคะ ดีกว่าค่ะ better และดีที่สุด the best ค่ะ the best เป็น the best เลยก็คือเยี่ยมที่สุดดีที่สุดนะคะ ถัดมาคำว่า bad ค่ะ bad เนี่ยแปลว่า แย่หรือไม่ดีนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดไม่ดีกว่า แย่กว่าอะไรแบบนี้ค่ะ จะเป็น worse worse และถ้าเกิดแย่ที่สุดไม่ได้ละ แย่มากเนี่ยนะคะ ก็คือ the worst the worst นะคะ ถัดมาคำว่า far ค่ะ far ที่แปลว่าไกลนะคะ ไกลกว่า farther และไกลที่สุดค่ะ the farthest little ค่ะ แปลว่านิดเดียวเล็กน้อยนะคะ น้อยกว่านั้นอีกค่ะ less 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 than อย่างเงี้ยค่ะ น้อยกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดน้อยที่สุดค่ะ the least มากค่ะ มากก็คือคำว่า many นะคะ มีมากกว่านั้นอีกก็คือ more มีมากที่สุดค่ะ the most นะคะ the most เลยนะ โอเค นี่ก็เป็นหลักการเติมนะคะ ทั้ง 7 ข้อนะคะ ที่คล้ายคลึงกันหรือเหมือนกันเลยกับการเติม er เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนแค่เปลี่ยนจาก er เนี่ยเป็น est เดี๋ยวคราวนี้ค่ะเรามาดูประโยคตัวอย่างกัน เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราเปรียบเทียบกันแค่คน 2 คนใช่ไหมก็คือเจนนี่กับลิซ่าแต่วันนี้ค่ะ เราชวนแจ็คสันมาด้วยเห็นไหมเอ่ยนี่แจ็คสันมายืนเท่อยู่ตรงนี้นะคะ มี 3 คนกับเจนนี่ลิซ่า and แจ็คสันโดยที่ครูพิมพ์นะคะให้ adjective หรือคำมาก็คือคำว่า tall นะคะ tall ที่แปลว่าสูงนักเรียนต้องเกิดการเปรียบเทียบแล้วค่ะใน 3 คนนี้โดยใช้ superlative degree นะคะ คือการเปรียบเทียบขั้นสุดนะ ว่าใครในที่นี้สูงที่สุดค่ะ ใครเอ่ยแจ็คสันใช่ไหมคะแจ็คสันสูงที่สุดเลย ฉะนั้นเราจะตั้งประโยคได้ว่า Jackson is the tallest. Jackson is the tallest นะคะ ก็คือแจ็คสันสูงที่สุดนะคะ แจ็คสันมีความสูงที่สุดเลยในกลุ่มนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาดูกันที่รูปแบบประโยคต่อไปนะคะ นี่เจ้าแมวเหมียวมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มี 3 ตัวค่ะ มีโบนัสนะคะ น้องโบนัสนะคะ แล้วก็สวย น้องสวยตรงนี้ แล้วก็ kitten kitten ตัวเดิมเลยนะคะ โดยคำที่ครูพิมให้มาค่ะคำว่า small small ที่แปลว่าเล็กใช่ไหมคะ ในนี้เราก็ต้องมาเปรียบเทียบแล้วค่ะว่า ตัวไหนที่เล็กที่สุด ตัวไหนตัวเล็กที่สุดคะโบนัสใช่ไหมคะ โบนัสตัวเล็กที่สุดค่ะ เราก็จะต้องแต่งประโยคที่ว่า Bonus is the smallest cat. Bonus is the smallest cat นะคะ ก็คือโบนัสเป็นแมวนะคะ มี cat ด้วย แมวตัวที่เล็กที่สุดนะคะ ในกลุ่มนี้เนาะ เนี่ย Bonus is the smallest cat นะคะ โบนัสเป็นแมวตัวที่เล็กที่สุดค่ะ ถัดมาค่ะตรงนี้ dangerous มาแล้วนะคะคำที่ครูพิมพ์ให้คือคำว่า dangerous นะก็คืออันตราย โดยที่สัตว์ที่ครูพิมจะให้มาเปรียบเทียบมีทั้งหมด 3 ตัวดังต่อไปนี้นะคะ คือ panda mosquito แล้วก็ tiger นะคะ panda mosquito and tiger which one is the most dangerous นะคะ ใน 3 ชนิดค่ะ สัตว์ 3 ชนิดนี้นะคะ ใครหรือสัตว์ตัวใดนะคะ ที่เป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุด นักเรียนพอนึกออกไหมคะ ใช่แพนด้าหรือเปล่า หรือจะเป็นเจ้ายุง หรือจะเป็นเสือ จริงๆแล้วนะคะ สัตว์ที่อันตรายที่สุดก็คือ mosquito หรือว่ายุงนั่นเองค่ะ Mosquito is the most dangerous animal นักเรียนอาจจะเกิดคำถามว่า เฮ้ย ใช่เหรอคะคุณครู เจ้ายุงเนี่ยนะคะที่มันจะตัวการตัวร้ายที่สุดของเรา ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยุงนะคะใน 1 ปีเนี่ยสามารถทำให้เกิดคนตายหรือว่าเกิดโรคระบาดได้นะคะกว่า 700,000 คน หรือทำให้เกิดการตายเนี่ย 700,000 ชีวิตเลยนะคะ ทุกๆปีเนาะในขณะที่จริงๆแล้วเนี่ย Tiger เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เกิดโรคระบาดกระจายวงกว้างได้ขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมยุงถึงได้รับขนานนามว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกค่ะ คราวนี้นะคะถึงเวลาของนักเรียนแล้วค่ะ คือ practice time นะ comparing things นะคะครูพิมพ์นะคะได้เตรียมแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ มาให้นักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแบบทดสอบนั้นจะยากหรือจะง่ายแค่ไหน มาแล้วค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดนะคะ จากครูพิมพ์เนาะโดยค่ะวันนี้นะคะ นี่ครูพิมพ์ก็มีมาให้ทำนะคะ ให้ direction มาหรือว่าคำสั่งนะ โดยที่เขาบอกว่า Fill in the blanks with the correct comparative and superlative form of the adjectives ก็คือว่าให้เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยคำที่เติมค่ะ จะต้องเป็น comparative and superlative forms ก็คือว่าจะเป็นในฟอร์มของ comparative นะคะ คือการเปรียบเทียบขั้นกว่า และก็ superlative คือการเปรียบเทียบขั้นสุดนะคะคำที่ครูพิมให้นักเรียนมานะคะ มีทั้งหมด 20 คำค่ะ ดังนี้เลย นี่ ไม่รู้ว่าน้อยไปหรือเปล่านะคะสำหรับนักเรียนอาจจะอยากได้มากกว่านี้นะคะโดยก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์นะจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะสัก 2 ข้อนะ โดยดูที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือคำว่า big ค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ เจ้าคำว่า big เนี่ยเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีสระหนึ่งตัว แล้วก็ตัวสะกดอีกหนึ่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นจากที่เราได้เรียนรู้มาแล้ว ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ย จะต้องมีการ double ตัวสะกดใช่หรือเปล่าฉะนั้นใน comparative form นะคะ ก็คือจะต้องเขียนว่า big เอาไว้ก่อนเลยแบบนี้ และ double ตัวสะกดค่ะนักเรียน จากนั้นถึงจะเติม e r ใช่แล้วค่ะ เราจะเติม er ในช่องของ comparative นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเป็น superlative ล่ะ super คือที่สุดอยู่แล้วเนาะฉะนั้นที่สุดค่ะ เราใส่ big ไว้ก่อนอย่างนี้เลย Big อะไรคะแบบนี้ biggest นะคะ คือการเติม est ไปด้านหลัง ลักษณะนี้ค่ะ มาดูที่ข้อ 2 นะคะ คือคำว่า small small ก็แปลว่าเล็กเนาะ ตรงข้ามกับ big ด้านบนเลย small ค่ะ เล็ก และถ้าเล็กกว่า เราก็จะต้องบอกว่า small อะไรคะ เติม er ข้างหลัง smaller และถ้าเกิดเป็น superlative ล่ะคะ จาก small smaller ก็กลายเป็น smallest ค่ะ ถูกต้องเลย คือเราเติม est ด้านหลังแบบนี้นะคะ นักเรียนพอที่จะเห็นภาพหรือยังคะว่าแต่ละแบบแต่ละคำนะคะ เติมแบบไหน นักเรียนก็ทำดังต่อไปนี้นะคะ โดยทำลงไปในสมุดของนักเรียนนะคะ เขียนโจทย์นะ นี่ direction ด้านบนตรงนี้เลย นี่เขียน direction อันนี้ลงไปด้วยนะคะ นี่คือโจทย์ของเรา เสร็จแล้วค่ะ ลอกคำถามหรือคำที่กำหนดให้ 10 20 คำนะคะ ลงไปในสมุด จากนั้นก็เขียนเป็นวรรคแบบนี้เลยนะคะ big bigger biggest small smaller smallest แบบนี้นะคะ 20 ข้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บทเรียนแล้วก็งานที่ครูพิมพ์มอบหมายให้วันนี้นะคะ พอทำได้กันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวครูพิมพ์นะคะ ให้เวลานักเรียนนะคะ กลับไปทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมส่งงานครูพิมพ์ด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างค่ะที่ครูพิมพ์อยากจะฝากเอาไว้นะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ ทบทวนคำศัพท์คำไหนที่ยังแปลไม่ได้นะคะ ให้เปิด dictionary และก็จดคำศัพท์ลงไปเลยนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกท่อง ฝึกแปลบ่อยๆ รับรองเก่งแน่นอนค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ